สวัสดีจ้ะนะสวัสดีอีปุ๋ย อีคนหลายคดีนะอีเหี้ยอะไรเอ่ยอวยวันเพ็ญใครอวยกูฮะ ใครอวยกูอีอีสัตว์ ไม่มีใครเขามาอวยให้กูหรอกเพราะว่ายังไงกูก็ยังพูดเหมือนเดิมในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกแต่คนอย่างมึงต้องไปเป็นหมอนวดนวดกระปูบวกปั๊มปั๊มแห่งเมืองบอนแม่มึงจะต้องเป็น หมอดูสิบแปดมงกุฎ ผัวมึงก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรวะ โกงคดีไทม์แชร์นะ แล้วอะไรอีกอ่ะ อีเหี้ย ใครใครอวยกูฮะใครอวยกูมึงไปเอาหลักฐานมาค่ะอีดอกนะ แก้ต่างอย่างกับลูกก็เป็นหลานอุ้ยต่อให้ลูกหลานก็ไม่มีใครเข้ามาแก้ต่างให้กูหรอก ด้วยการงัดสร้างภาพด้วยอะไรด้วยสร้างภาพงัดอีโรสซึ่งมันหยุดบิดอีสัตว์อีโรสเนี่ยไม่มีใครคือเขาไม่มีวันลืมวันที่มันกระทืบในหลวงแล้วเปลี่ยนหน้าให้ในหลวง มันเรียกว่าอะไรฮะมันเรียกว่าอะไรมันเรียกราชวงศ์จักรีว่าอะไรมึงคิดว่าประชาชนเขาจะลืมเหรอมีกูไหมมีคำหยาบไหมกูพูดถึงเรื่องร่ำรวยอันดับในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกส่วนมึงเนี่ยจะต้องแก้ผ้านะคะเต้นอาโกโก้ตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้านะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหมอนวดอยู่นะ อีรถมันหยุดหมิ่นสถาบันมันจะหยุดหมิ่นหรือกูจะหมิ่นมันก็เป็นเรื่องของกฎหมาย มึงแน่จริงว่ามันหยุดหมิ่นมันเลิกผิดแล้วมึงให้มันกลับมาประเทศไทยดิ อีสัตว์มึงให้มันกลับมาประเทศไทยมึงสนิทมันขนาดขนาดนั้นน่ะ เอ้าเขาจะด่าอีรถมันก็เรื่องของเขาเขาจะด่ามึงก็เรื่องของเขากูก็จะด่ามึงนี่อีขี้โกงอีติดคดีฉ้อโกงตอนไงคะเดี๋ยวนี้นะก็อุ้ยเล่น เฟซบุ๊ก จนติดคดี <laughs> เดี๋ยวกูจะเอาทีละคลิปนะคะ ทำไมไม่กล้าแตะต้องอีเพนเอาเหอะมึงไม่มีหรอกที่เขาไม่แตะต้องกูนะเขาด่ากูรัวๆเวลากูหมิ่นเจ้าแล้วกูหมิ่นอะไร ทำไมพวกมึงไม่ด่านิตยสารฟอร์บบ้าง กูพูดถึงเรื่องในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกประชาชนไม่มีสวัสดิการมึงก็เหมือนกันอีปุ๋ย อีสัตว์มีสวัสดิการไหม เดี๋ยวเที่ยวหน้าไปที่เมืองไทยรถชนนะนะ สมองได้รับการกระทบกระเทือนนะอีเหี้ยผ่าตัดจ่ายตังเองนะมึง นะคะ อีส้นตีนกูบอกซะก่อนนะคะที่เขาไม่กล้าแตะต้องเพราะกูขู่ไว้แล้วว่าใครยุ่งกับกูกูด่ากระจายอ้าแล้วเขาลองมาลองสิลองสิลองสิลองมายุ่งกับกูสิ เขาไม่เหมือนมึงค่ะอีเหี้ยปากแกว่งหาส้นตีนกูนะคะ เป็นไงล่ะคะกูท้าไว้นะไอ้เรื่องตัว ดี เอ็น เอ ของหลานกูเนี่ยอีสัตว์มาเล่นล้านจ่ายสิบล้านมา เอ่อสิบต่อหนึ่ง อีส้นตีนคิดวันวันหนึ่งนะมึงอีสันดานถึงจะมีเรื่องแต่เสนียดจังไรอีปุ๋ยชีวิตมึงเนี่ย ไม่มีวันที่มันจะดีขึ้นเพราะหัวใจมึงน่ะมีแต่เรื่องเหี้ยๆนะ มึงจะเอาคนหมิ่นเพิ่มไหมตอนนี้มีอีฟ้าน่ะ อีเก่งน้ำเต้าหู้อีเก่งทรพีน่ะ อีกนกวันหมวกสวัยน่ะเจ้าของวลีเด็ดในในหลวงคาดพี่ชายน่ะอันนั้นชัดเจนตอนนี้อีเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งกูยังไม่กล้าพูดอย่างมันออกสื่อออกคลิปเลย นะแล้วกูบอกซะก่อนนะคนที่ไม่กล้าแตะต้องกูเพราะกูบอกแล้วว่าถ้าใครไม่อยากโดนกูด่าอย่ามาเสือกกับกูเป็นไงคะมึงอะเสือกกับกูแล้วเป็นไงบ้างฮะ ใครอวยกูมึงไปเอาหลักฐานมาอีปุ๋ยว่าคนอวยกูกูสั่งเลยนะใครอวยกูกูโดนกูถีบกระเด็นเลย กูไม่ชอบคนอวยนะแล้วไม่มีใครเขาอวยกูแล้วไม่มีใครคุยกับกูเพื่อป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างกูไม่คุยกับใครเลยสักคนเดียว อีสัตว์ไปหาหลักฐานมาอีเหี้ย เกลียดอีหนึ่งแต่ไปชื่นชมอีเพนใครชื่นชมกูถ้าชื่นชมเนี่ยถ้าชื่นชมนะส่วนที่เขาชื่นชมคือชื่นชมที่กูด่ามึงด่าพวกมึงเนี่ยอีสัตว์ ถ้าเขาจะชื่นชมนะกูบอกแล้วว่ามันแยกกันเป็นเรื่องๆนะถ้าจะชื่นชมนี่คือกูออกมาด่ามึง อีหมอนวดกระปูบวกปั๊มปั๊มแห่งเมืองบอล อีสัตว์อายุสี่สิบกว่าแล้วเนี่ยมึงออกจากวงจรอุบาทนี้ก่อนพาตัวมึงออกก่อนแม่มึงก็เป็นอีสิบแปดมงกุฎ เป็นหมอดูสิบแปดมงกุฎมึงบอกว่าแม่หมอมึงไม่ได้เป็นสิบแปดมงกุฎอะไอ้เพชรสารพัดนึกที่ขายเขานั่นน่ะ ทำไมไม่ให้นึกให้มึงได้ผัวดีๆกับเขาสักคนหนึ่งอีปุ๋ยได้ผัวเป็นตัวเป็นตนผัวแรกก็ผัวกู บอกได้เลยนะคนอย่างมึงเนี่ยโลกจารึกความเหี้ย อาตมาไปชื่นชมอีหนิงมึงไปเอาหลักฐานมาหน่อยวะใครชื่นชมไอ้หนิง อีนันไอ้แพมทำไม อีโรสคนเดียวที่หยุดหมิ่นแต่คนอื่นไม่หยุด ทำไมลากมันมาด่าอีโรสเนี่ยมันหยุดหมิ่นแต่มันด่าคนไปทั่ว แต่มึงคิดว่าคนไทยเขาลืมเหรอ ฮะ มึงนึกว่าคนไทยเขาลืมเหรอที่มันมันมันกระเหยียบย่ำหัวใจของคนไทยเนี่ย หนังสือ The King Never Smile มันกระทืบปาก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 มึงว่าเขาลืมภาพนี้กันเหรอฮะ กูเคยทำไหม กูพูดเรื่องเดียวอะในหลวงร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกเป็นพระราชาที่ร่ำรวยอะแต่ประชาชนอย่างมึงอะก็ไม่มีสวัสดิการ เที่ยวหน้านะพิการกลางถนนมึงก็รักษาเองอีส้นตีน เหี้ย ทำไมด่าคนหมิ่นอยู่ เนี่ยกูบอกว่ามึงเอางี้ดีกว่ามึงมึงได้คนหมิ่นใหม่คนนึงแล้วค่ะ อีฟ้านะคะหรือว่าอีเก่งนะ น้ำเต้าหู้ลูกทรพีที่จะยัดมาตราร้อยสิบสองให้แม่มัน กูไม่เชื่อหรอกนะว่าแม่มันพูดกูว่าอีโรสเนี่ยเน้นมากเลยเรื่องเรื่องในหลวงฆ่าพี่ชายเนี่ยอีโรสอนันดาในหลวงชื่ออะไรวะมันเรียกอะไรวะ อ่ะเอ้ยมันเรียกไอ้นะ ไอ้นั่นมึงลากกับปืนไปยิงอนันดาคาตายคาเตียงตาคาห้อง กูว่าอีเก่งนี่แหละลี่อีกนกวันหมวกสวัยเนี่ย ต้องคุยกับเอียโรสมันสนิทกันมากเนี่ย มันจะต้องคุยกันเรื่องนี้ เรื่องในหลวงฆ่าพี่ชาย เมื่องั้นไม่งั้นมันไม่กล้าออกคลิปมาอย่างนี้ คลิปนี้นะ กูบอกได้ซะก่อนนะ มันมาแรงแซงทางโค้ง เพราะกูเองยังไม่เคยกล้าพูดเลย นะ เออ แค่นี้กูจะตอบทีละใบนะ กูเซฟมาหลายอัน เอาแค่นี้ก่อน กูจะนอนละเฮีย bye bye นะ ดึกแล้วจุ๊บจุ๊บ